คนปลูกคนเกษตรตำบลเราภูมิใจ คนปลูกคน
กรมส่งเสริมการเกษตร เผยโฉมผู้เข้ารอบ 5 คน กิจกรรมเกษตรตำบล จากคะแนน Popular Vote ผ่านการเล่าเรื่องราวหลากหลายมุมมอง เม KT1 นัทพนิชา สุภานันท์เด่น KT2 ทวีสินศรีสุรักษ์กระตั้ว KT5 มาดวิภาเต้โช อุ้ม KT6 ยุวรัตน์บุญเกษม จอย KT9 อรพันธ์ ชุติวสิน มาตามกันดูว่าผู้ผ่านเข้ารอบแต่ละคนจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานกันอย่างไร และจะพิชิตรางวัลสุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบได้หรือไม่ มาติดตามเรื่องราวของพวกเขากันเลย เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการโหวตสุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบกันแล้วนะครับ มาดูกันว่าความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานส่งเสริมเกษตรในพื้นที่ของ KT2 เด่น ทวีสินศรีสุรัตน์เกษตรตำบลสำนักงานเกษตรอำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษเกิดผลลัพธ์และความสำเร็จอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านบกตำบลหนองค้านะครับ
เสียงนี้เป็นเสียงของเกษตรเด่นคนเดิมนะครับ ช่วงนี้เป็นการขับเคลื่อนโครงการตามนโยบายของรัฐบาล
เกษตรเด่น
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 เกษตรเด่น กินข้าวแล้วยัง หันพวกกินไปกินกุ้งปุ๋ยเด้อ ไปโชคดีโชคดี ผมมีความภูมิใจในการเป็นเกษตรตำบลนะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตผมพ่อแม่ก็ทำนานะครับ ก็ได้รู้ปัญหาของพี่น้องว่า พี่น้องประสบปัญหาอะไรนะครับ คงไม่แตกต่างกันเพราะว่าบริบทพื้นที่ชีวิตวิถีของผมก็คือลูกชาวไร่ชาวนานะครับ การส่งเสริมการเกษตรเนี่ย เป็นการส่งเสริมให้มีความยั่งยืนและเป็นรูปธรรมนะครับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบกตำบลหนองคาอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะเมื่อผมเข้ามาเนี่ยรู้ว่ากลุ่มประสบปัญหาเรื่องขาดงบประมาณในการจัดซื้อวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ วัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยสั่งตัด การก่อสร้างโรงเรือน ห้องประชุมอาคารสำนักงานนะครับ ผมก็ได้มาเสนอของบประมาณโครงการตามแผนความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหา เมื่อได้งบประมาณในส่วนนี้ก็กลุ่มก็ได้ไปจัดซื้อวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ผลิตปุ๋ยสั่งตัด ก่อสร้างโกดังเก็บปุ๋ยอาคารสำนักงาน ห้องประชุมนะครับ ผมก็ได้จัดประชุมแนะนำให้กลุ่มเขียน บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ บทบาทหน้าที่ของสมาชิก และที่สำคัญวางแผนการผลิตการจัดจำหน่าย การจัดสวัสดิการให้สมาชิก และก็การปันผล ส่วนการสร้างเครือข่ายในการทำงานนะครับผมก็ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่รับสมัครสมาชิกเพิ่ม ประชาสัมพันธ์ในด้านของส่วนท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในส่วนท้องที่และผู้นำชุมชนอื่นๆนะครับโดยปัจจุบันนะครับกลุ่มมีสมาชิก206 ราย ยอดจำหน่ายปีที่ผ่านมา 4,400,000 บาทนะครับ เมื่อ พี่น้องเกษตรกรมาสมัครสมาชิกก็จะมีปันผลทุกปี ได้จัดสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นการเกิดการศึกษาการเสียชีวิต ดูแลทุกอย่าง การมีสมาชิกเพิ่มก็มีข้อดีก็คือยอดจำหน่ายเราก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราผลิตของแล้วก็จำหน่ายให้สมาชิกแล้วก็สมาชิก ประชาสัมพันธ์บอกต่อว่าปุ๋ยเรามีคุณภาพวันนี้เราพามาเยี่ยมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านสำโรงตำบลพลสวัสดิ์นะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยเป็นศูนย์หลักแต่ว่าเรามีศูนย์เครือข่ายที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
ฮะ
อยู่หลายๆตำบลด้วยกันอย่างเช่นที่ผ่านมาก็คือมีตำแย
ครับ อ่า
แล้วก็มีศูนย์เรียนรู้นะครับที่บ้านตำแยเนี่ยเราจะไปคัดเมล็ดพันธุ์ก่อนเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเพาะต้นกล้า
ครับ ครับ อ่า ฮะ
นะครับเพาะต้นกล้าเสร็จเราก็จะไปดำนาอย่างที่แปลงของศูนย์เรียนรู้ที่มาเมื่อกี้ผ่านกระบวนการตัดพันธุ์ปน
ฮะ โอ้โหนี่แสดงว่าทุกหมู่บ้านนี่ร่วมด้วยช่วยกันหมดเลยนะฮะ
ครับผ่านกระบวนการตัดพันธุ์ปนดูแลเรื่องโรคแมลง
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการส่งไปตรวจมาตรฐานเมื่อผ่านมาตรฐานแล้วก็จะมีการบรรจุกระสอบ
อืม ฮะ
จากที่หน่วยงานศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษที่เขารับซื้อ
ฮะ
จากศูนย์ข้าวชุมชนของอำเภอพยุเรานะครับและสิ่งที่เหลือจาก
ครับ
จำหน่ายให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษแล้วก็บรรจุกระสอบจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไป
อ๋อ
อันนี้ก็คือสร้างมูลค่าเนื่องจากเราทำนา1 ปี 1 ครั้ง
ครับ
เราต้องทำแบบลดต้นทุนมีประสิทธิภาพ
ฮะ
มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องอำเภอพยุของเราให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ฮะ ครับ
มีเงินเหลือใช้เหลือเก็บและที่สำคัญกลุ่มศูนย์ข้าวแล้วนี่เราก็ไปซื้อ
อืม
ปุ๋ยจากศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบกตำบลหนองค้าซึ่งจะเกิดวงจรธุรกิจในอำเภอพยุของเราและเป็นต้นแบบให้อำเภออื่นจังหวัดอื่นต่อไปครับอันนี้ซื้อมาตันแล้วเท่าไหร่เกียบดำลูกที
ครับ อืม นะ
โลละ50 ตังค์ลูกทีเลยเมื่อเอาใส่เสร็จแล้วก็เดินเครื่องเราร่อนแล้วเอาเศษอะไรหินอิฐหินปูนทรายที่มันเจือปนมาเอาออก ก็คาดว่าปีนี้น่าจะแล้งนานหน่อย
คนปลูกคนเกษตรตำบลเราภู
ด้านหลังนี่เขาก็กำลัง
ด้านหลังนี่คือเขา หลังจากคัดพันธุ์แล้วเขาจะมาเพาะกล้าเพื่อจะไปใส่รถดำนา
อ่า
ปีนี้เราได้รถดำนามาใหม่เนื่องจากฤดูฝนมาเร็ว
ครับ
ต้นฤดูกาลเราหยอดข้าวแห้งไม่ได้น้ำท่วม
ครับ
เราก็ต้องแก้ไขโดยการเพาะต้นกล้าแล้วก็ใช้รถนาดำ
ครับ อ่า
นะครับผมแต่ก็
แล้วหัวหน้าเด่นมี ความคิดในการพัฒนาต่อยอดอะไรต่อไปอีกไหมฮะในปีที่9ที่10ที่11 12
ในส่วน
อาจจะต้องอยู่20-30 ปีที่นี่ <laughs> ความฝันอยากเห็น
<laughs> ครับก็คือในส่วนของการพัฒนาก็คืออยากขยายพื้นที่ในการทำแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวเพราะว่ามันเกิดส่วนต่างราคาเยอะ
ครับ อืม
เราส่งไปขายปีที่ผ่านมากิโลละ18
ฮะ
บาทข้าวเกรด
อ่า
A แต่ว่าจำหน่ายให้กับท่าข้าวทั่วไปหรือตลาดทั่วไปก็คือ
อ่า
11-12 บาท
ครับ
มีส่วนต่างอยู่ที่ 6-7 บาท
อ่า
ถ้าคิดเป็นจำนวนกิโลกรัมแล้วหลายกิโลกรัมหลายพันตันขึ้นมา
อ่า
มันก็จะมีเงิน
ฮะ
นะครับมีเงินอันนี้คือเหตุผลหลักที่จะพัฒนาให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าของปุ๋ยในพวกเราเองเพราะว่าพื้นที่เรา
ครับ อืม
เหมาะสมกับการทำนา
ครับ
ใช่เราก็ยึดการทำนาเป็นหลักโดยไม่หักวิถีชีวิตแต่ว่าถ้าหลังจากทำนาเสร็จแล้วเราก็จะมีปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อืม ฮะ ครับ
มีตระกูลถั่วพ้าปอเทืองซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีราคาครับเราก็ปลูกหลังนาเป็นการควบคู่ไปสร้างรายได้ให้กับ
ครับ อ่า
เกษตรกรอีกทางหนึ่งครับ
ครับผม นั่นก็คือนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเกษตรตำบลเด่น
ครับผม ก็ คิดว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะจุดนี้ครับเพราะว่ามันเกิดวงจรธุรกิจแต่ว่ายังไม่เป็นรูปธรรมทั้งอำเภอเพราะว่าเนื้อที่ปลูกเมล็ดพันธุ์เราแค่ 10% ปลูก
อ่า ครับ อยากจะขยายให้มัน
อยากขยายเพิ่มขึ้นครับ
เยอะกว่านี้ อ่า
ถ้าเราขยายเพิ่มขึ้นมันก็จะมีเรื่องเล่ามีปัญหาอะไรมากมายเพราะว่าเราสร้างเครือข่ายในการทำงาน
ครับ อืม มีปัญหาอะไรที่ยังค้างอยู่ในชุมชนไหมครับที่ อยากแก้ไขโดยด่วน
ก็คือเรื่องการปรับทัศนคติของเกษตรกร
อ๋อ
อยากฝากถึงเกษตรกรว่าสิ่งไหนที่หน่วยงานราชการมาส่งเสริมมาสนับสนุนในพื้นที่เนี่ย
ครับ
เขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้ว
อืม
ว่ามันเหมาะสมมันถูกต้องและดีแต่ว่าให้เราปรับใช้ในบริบทของแต่ละพื้นที่
อืม อืม ครับ
อยากให้เกษตรกรปรับทัศนคติมารับรู้ข้อมูลเปิดใจเพราะว่าการส่งเสริมการเกษตรนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการปรับทัศนคติของเกษตรกร
ครับ อืม ครับ
ครับผมถ้าเราปรับจุดนี้ได้เมื่อก่อนอย่างเช่นเมื่อก่อนเกษตรกรทำนาหวานแต่ว่าผมมาส่งเสริมมาแนะนำมาให้ความรู้เปรียบเทียบให้เห็นตัวเลขความแตกต่างของการลดต้นทุนเกษตรกรก็แรกๆก็จะปฏิเสธ
เออ ครับ
หลังมาก็มีการลองดู
ฮะ
ว่ามันจริงไหมปรากฏว่าทำแล้วมันได้ผลจริงๆลดต้นทุน
เออ
มีคุณภาพการผลิตแล้วก็โรคภัยแมลงศัตรูก็ลดน้อยลงอันนี้ก็เริ่มขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆครับสิ่งที่ประสบความสำเร็จของการปรับทัศนคติของเกษตรกรครับมันจะประมาณนี้
ครับ ครับ อ่า อืม นะครับนะฮะสิ่งสำคัญตอนนี้ปัญหานะครับที่เกษตรเด่นเนี่ยคิดว่านะครับเป็นปัญหาก็คือคนนั่นแหละ
ครับ
<laughs> นะครับศัตรูพืชเนี่ยเรายังรู้
ครับ
ยังหาทางนะครับนะที่จะปราบมันป้องกันมัน
ใช่ครับ
นะครับ ศัตรูในคนนี่แหละคือความคิดและจิตใจอยากให้เปิดกว้างอยากให้เปิดรับ
ครับ ใช่
นะครับนะฮะมีปัญหาอะไรพูดคุยแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอด คือการทำหน้าที่เกษตรกรเกษตรตำบลเนี่ย มาเพื่อจะช่วยเหลือจริงๆมาเพื่อจะให้มาเพื่อจะแก้ไขแล้วก็อยู่เป็นเพื่อเกษตรกร
ใช่ครับ
นะครับในพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะอยากจะให้รู้สึกถึงความเป็นมิตรนะครับแล้วก็
ได้ครับใช่
ความหวังดีความตั้งใจจริงในการทำงาน
ใช่ครับ
นะครับนะฮะ
อย่างที่ผลงานที่สร้างไว้ในที่ที่ผ่านมาอยู่มา8 ปีแล้วจะรู้นิสัยใจคอกันเยอะเลยก็จะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงนะครับเพื่อจะ
ครับ นะฮะ
พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเรามีแต่ให้
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ที่ผ่านมาแอบถามชาวบ้านอยู่เหมือนกันเขาบอกเกษตรเด่นนี่โอ้โห งานไหนที่ตั้งใจไว้ทำไม่เสร็จไม่ยอมต้องทำให้ได้
ครับผม
นะครับนะเป็นคนแบบนั้นจริงๆสู้นะครับแล้วก็พร้อมจะแก้ไขปัญหาพร้อมจะลุยแล้วก็นะครับเรื่องที่ทำไม่สำเร็จก็จะหาหนทางมาทำให้สำเร็จ
ใช่ครับ
ไม่งั้นไม่ยอมออกจากพื้นที่เลยเป็นคนแบบนั้นเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะทำไมเราถึงมีทัศนคติแบบนั้น
คือผมอาจจะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็รู้ว่าพี่น้องเขามีความต้องการอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเรามีความจริงใจกับเขาเนี่ยเขาต้องให้ความรักความเมตตาเราอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีศึกษาเขาให้ดีก่อน
อ่า ฮะ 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 ครับ
ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆพาทำค่อยๆวางแผนกันไป
อืม อ่า
มีอะไรก็เปิดใจคุยกันตรงๆนะครับอันนี้ก็คือนิสัยใจคอก็สรุปง่ายๆก็คือเราเกิดมาจากลูกเกษตรกรเราก็อยากให้เกษตรกร
ครับ
มีชีวิตที่ดี
อืม
ทำการเกษตรถ้าทำแล้วขาดทุนเราจะทำไปทำไม
เราก็ลูกชาวนานะ
ใช่ครับ
ชาวไร่ชาวนาชาวสวน
ครับ
นะครับนะฮะเราเห็นพ่อแม่เรามาปู่ย่าตายายเรามาเป็นยังไงเราอยากเห็นชีวิตที่ดีขึ้นของเกษตรกรรุ่นใหม่
ใช่ครับ
นะครับเราไปเรียนหนังสือมาได้ความรู้มาเรารู้จักหน่วยงานเราก็นำมาปรับใช้
ใช่ครับ
นะครับนะฮะนั่นคือความหวังดีจากเกษตรเด่น
ครับ
นะครับนะฮะลูกชาวนาโดยแท้เลย
โดยแท้ครับ
<laughs> นะครับก็ วันนี้ก็รู้สึก ได้เห็นอีกหนึ่งบริบทความแตกต่างในการทำงานและวิธีปรับต่อสู้
ใช่ครับ ครับ
นะครับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นใน ท้องที่
ใช่ครับ
นะฮะไปมานะฮะ หลายเคทีและหลายพื้นที่เขาก็จะมีวิธีการในพื้นที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
นะครับนะฮะแต่ว่าเกษตรเด่นเนี่ยก็ใช้พื้นที่คือเข้าถึง
เข้าถึงครับ
นะครับแล้วก็ใช้เวลา
ใช้เวลา
นะครับทั้งปลูกพืชปลูกข้าวปลูกคน
ครับ แล้วก็ทำให้เห็นด้วย
ในเวลาเดียวกันแล้วก็ทำให้เห็น
ใช่
นะฮะพอสำเร็จเนี่ย คนในพื้นที่ก็จะคล้อยตาม
จะคอยตามแน่นอนครับ
ครับผม นี่คือหนึ่งในเกษตรกรของเรานะฮะ เกษตรตำบลคนปลูกคน KT2
ครับผม
นะฮะ
ยังไงรับไส้เนี่ย
นี่ยัง
ก็เวลามาซื้อของก็จะมีส่วนลดได้รับเงินปันผลนะครับหรือถ้าใครไม่มีเงินถ้าเรามีปุ๋ยคอก ในคอกนะครับเราก็สามารถนำปุ๋ยคอกมาสมัครสมาชิกได้เหมือนกันเรามี2ทางเลือกให้เกษตรกรที่อยากเป็นเจ้าของโรงปุ๋ยร่วมกันเมื่อสมัครสมาชิกแล้ว เราก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันนำเสนอแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจถ้าใครว่างงานก็มาลงทะเบียนไว้เวลากลุ่มมีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดปุ๋ยสั่งตัดหรือมีกิจกรรมกลุ่มก็จะมาดูว่า ใครมาลงทะเบียนว่างงานไว้บ้างก็จะเรียกคนคนนั้นมาทำงาน ที่ผ่านมานะครับกลุ่มนี้ก็ยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เครือข่ายของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอำเภอพายุเราได้ผลิตนะครับ เมื่อกลุ่มไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวก็จะซื้อปุ๋ยของกลุ่มเราทำให้เกิดวงจรธุรกิจในชุมชนลดต้นทุนการผลิตลดค่าขนส่งมีการจ้างงาน มีการสร้างอาชีพในชุมชนและมีการเชื่อมโยงธุรกิจแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบกตำบลหนองค้ากับศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของอำเภอพายุเรานะครับเมื่อเราสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนแล้วก็จะลดการเคลื่อนย้ายแรงงานไปสู่เมืองหลวงพี่น้องก็จะมีความสุขได้เงินไปใช้หนี้ใช้สิน ตลอดระยะเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องจะให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนเรื่องที่วางแผนกันตลอดเวลานะครับที่สำคัญเมื่อเราพบหน้าพบตากันเรื่อยๆเราก็มีการประชุมติดตามงานเพื่อให้ผล งานที่ขับเคลื่อนในพื้นที่เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น เหมือนคำนิยามของกรมนะครับก็คือ กรมส่งเสริมการเกษตรมีคนอยู่ทั่วอาทิศเป็นมิตรแท้ของเกษตรกร
ขวัญใจชาวอำเภอพายุ ผู้โดดเด่นเรื่องการบริหารจัดการดินและปุ๋ย ก่อให้เกิดเป็นวงจรธุรกิจเกษตรของชุมชนขึ้น เป็นที่ชื่นชอบและพึงพอใจของเกษตรกรอำเภอพายุ จังหวัดศรีสะเกษ
มีอย่างให้รับใส่ครับ อย่าลืมโหวตอย่าลืมให้กำลังใจเคที่2ทวีสินศรีสุรักษ์อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษขับเคลื่อนงานเกษตรสร้างระบบเศรษฐกิจในชุมชนเคที่2
กระตั้ว KT5 มาดวิภาเต้โช เกิดผลลัพธ์และความสำเร็จอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
การเป็นเกษตรตำบล เราก็มีการวิเคราะห์พื้นที่คนสินค้า แล้วก็ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ชุมชนของเรา เพื่อที่จะทำให้รู้ว่าโอกาสในการพัฒนาพืชเศรษฐกิจสินค้าที่สร้างรายได้ให้แก่ตำบลชะอมนะคะ ก็คือทุเรียน ทุเรียนภูเขาชะอม เนื้อแห้ง หวานมัน หอมละมุน กลิ่นไม่ฉุน ทำไมถึงต้องเอาทุเรียนมาเป็นจุดหลัก เพราะทุเรียนนะคะ เป็นส่วนที่สามารถสร้าง storytelling มีที่มา และที่สำคัญค่ะ ทุเรียนจะนำพาซึ่งผลไม้ชนิดอื่น และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรภายในตำบลของเรา ให้เกิดเศรษฐกิจกระแสเงินหมุนเวียนขึ้น แนวคิดการสร้างชะอมโมเดลค่ะ ชะอมโมเดลของตัวนะคะ ที่ได้ดำเนินการและประสบความสำเร็จค่ะ เกิดจากการที่เรามีการวิเคราะห์ชุมชน พื้นที่คนสินค้า ร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานภาคีเครือข่ายของกระทรวงเกษตรนะคะ เราก็มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและหาแนวทางในการพัฒนา เมื่อเราพบว่าเกษตรกรมีความเร่งด่วนที่จะต้องการในเรื่องของอะไร เราก็สามารถค่ะที่จะสนับสนุนให้ตรงตามแผนความต้องการในสิ่งที่เกษตรกรยังขาดองค์ความรู้ได้
ว้าวสุดยอดเลยนะฮะนึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะไม่น่าเชื่อป่าขนาดนี้นะแล้วมีต้นอะไรไม่รู้แปลกๆไม่รู้ชื่อต้นอะไร
ว้าว เราอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะพี่แท่ง
ขอบคุณครับไม่ใช่อย่างนั้นดิบอกชื่อดิ
ค่ะ
คนดูเนี่ยฮะเขาจะได้ตามมาได้มาเที่ยว
อันเนี้ยเราอยู่ที่ลานกลางเต็นท์นวนาค่ะ
ณวนา
ใช
นะค่รับแก่งคอยชะอม
ชะอม ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วล่ะ เราจะลากันตรงนี้แล้วมีเรื่องอะไรที่เราอยากจะฝากหรือว่าพูดคุยในฐานะเกษตรตำบลครับทำงานมานานตั้ง6 ปีเนี่ย นะครับจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเกษตรตำบลที่มีความน่าอิจฉามากนะครับแต่ละที่ที่ไปแต่ละที่ที่ลงพื้นที่เนี่ยมันดูสวยงามมันดูเป็นที่เที่ยวมันดูมีความสุขไปหมดเลยนะ ถามถึงปัญหาบ้างเหอะ6 ปีเนี่ยปัญหาหนักๆมีไหม
หนูจะบอกว่าจริงๆทุกคน
ที่อื่นเขาแล้นแค้นเขาลำบากเขาลำบนกว่าเขาจะหาทุนกว่าเขาจะหาพืชเศรษฐกิจมาปลูกได้เอาไปขายมันยุ่งไปหมดเลยแต่ที่นี่ดูนะฟังตั้งแต่ต้นเนี่ย2 วันมาแล้วมีแต่ความดูมันลื่นไหลมันสะดวก
ค่ะ
มีปัญหาก็คือแค่พัฒนาต่อยอดเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็สื่อสารให้คนเนี่ยมารู้จักกันในชุมชนให้มากขึ้น
ค่ะ
นะฮะปัญหาอื่นๆล่ะที่มันนอกเหนือที่มองไม่เห็น
ก่อนที่เราจะมารับผิดชอบตำบลชะอมอ่ะพันกว่าคนที่อยู่ในมือตัวเนี่ย
อืม
ซึ่งคนหนึ่งปลูกไม่ต่ำกว่า10ชนิดเวลาที่เราบันทึกข้อมูลต้องบอกว่าที่นี่นะคะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
อืม
เวลาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ย ก่อนหน้านี้เรายังไม่มีการเข้ามาในระบบ
โอ้นี่ปัญหาใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ระบบฐานข้อมูลเกษตรกร
ปัญหาใหญ่มันไม่ใช่ที่ของตัวเอง
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีเอกสารสิทธิ์โดย 100%
ใช่
นะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจแคมปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องขออะไรนะ
ต้องขออนุญาตอย่างถ้าเราจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยเขาก็ต้องมีหน่วยงานจากอุทยานเป็นหนังสือรับรองมานะคะรวมทั้งผู้นำชุมชนที่จะตรวจสอบแปลงแล้วก็ตัวเองก็ต้องตรวจสอบแปลงทุกแปลง
เขาเรียกอะไรใบอะไร ถ้าที่ดินเรียกว่าอะไร เออ ครับ เออ ที่ดินเหล่านี้ประเภทไหน
ที่นี่ก็จะเป็นแบบพบท5 90%เลย
โอ้ เออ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 
นะคะ ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะพี่แท่งแต่เดิมเนี่ยเขาไม่มีการขึ้นทะเบียน
อืม ครับ
พอตัวมารับผิดชอบตัวก็สอนแอปพลิเคชันเหล่านี้ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
จับทั้งหมดมารวมแล้วเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง
เข้าสู่ระบบใช่
นี่คือหน้าที่ที่ต้องทำ
นี่คือหน้าที่ของเกษตรตำบล
อย่างหนึ่งสำคัญมากเลยนะ
เพื่อให้เขามีฐานข้อมูล
ครับ
กำหนดการวางแผนการเพาะปลูกการผลิตได้ก็บอกเลยว่างานของเรายังมีอีกหลากหลายภารกิจ
เออ ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะแต่ที่ตัวพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ด้วยความรักใจรักเกษตรตำบลใจไม่รักเป็นนักส่งเสริมการเกษตรไม่ได้ด้วย
อืม ครับ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเราด้วยนะครับนะฮะ
เป็นบ้านเกิดของเราค่ะ การเป็นเกษตรตำบลค่ะตัวจะบอกว่าตัวภูมิใจที่ได้เป็นเกษตรตำบลได้ดูแลพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ได้ทำให้เขามีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
และการเป็นเกษตรตำบลของตัวค่ะก็ยังจะอยู่เคียงข้างเขาไปอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
ครับเกิดนะฮะได้โหวตนะครับเป็นเกษตรตำบลคนปลูกคนนะครับชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยแล้วเขาซื้อตัวย้ายไปจังหวัดอื่นไปไหม
อ๋ออันนี้ก็ยังค่ะยังยืนยันที่จะ
หนักใจ
ยังยืนยันที่อยากจะดูแลบ้านเกิด
เขาเรียกเข้ากรมเลยเขาเรียกเข้ากระทรวงไปอยู่ด้วยไปโอ้โหไอเดียดีมากเป็นคนมีไฟแรงขยันขันแข็งอย่างนี้เรียกไปนั่งที่กระทรวงเลยอ่ะ จะทิ้งชะอมไปไหม
ต้องบอกว่า เราก็ยังยืนยันที่ยังอยากจะดูแลบ้านเกิดของตัวเองอยากทำงานตัวยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่อยากจะทำร่วมกับชะอม
ครับ
และก็อยากจะทำให้ชะอมของตัวเนี่ยเป็นที่รู้จักอยากให้คนทั้งหมดเนี่ยรู้ว่าสระบุรีมีผลไม้อร่อยมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเชิงอนุรักษ์
อืม ฮะ ฮะ ครับครับ
ค่ะ
ก็ยังยืนยันที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทำให้นะฮะชุมชนแล้วก็ตำบลของตัวเองนะครับนะฮะประสบความสำเร็จมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่ทำให้พี่แท่งแล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะที่ดูรายการเนี่ย ได้รู้จักกับแก่งคอยกับชะอมแล้วก็ตำบลตัวเองอะ
ตำบลชะอมและตำบลชำผักแพรวค่ะ
ตำบลจำผักแพรวจำไม่ได้นะชื่อนี้ก็ขอบคุณมากนะที่ทำให้นะฮะ ท่านผู้ชมเองรวมถึงพี่แท่งเนี่ยได้มาเรียนรู้และมารู้จัก นะครับนะฮะตำบลเล็กๆที่มีเกษตรตำบลน่ารักแบบนี้แล้วก็สู้ยิบตานะครับทำให้เป็นที่รู้จักนะวันนี้นะครับ
อย่าลืมบทเกษตรตำบลคนนี้นะคะ
เนี่ย
ชะอมโมเดลของตัวมีด้วยกัน 5 ด้านนะคะ ด้านแรกค่ะ ด้านของการให้ความรู้และช่วยเหลือเกษตรกรในด้านองค์ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ เพราะเกษตรกรนะคะยังขาดองค์ความรู้ของการพัฒนาโรคแมลงต่างๆ ที่เกษตรกรยังขาดอยู่ ด้านที่ 2 ค่ะ ด้านการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร ก็คือเข้าสู่กระบวนการขอรับรอง GAP เมื่อได้รับรอง GAP แล้ว ด้านที่ 3 นะคะ ก็จะนำไปสู่การตลาด เราสามารถนะคะพัฒนาให้เกษตรกรที่ได้รับ GAP เข้าสู่กระบวนการตลาดเกษตรกรออนไลน์ของกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นช่องทางการจำหน่ายที่สร้างมูลค่าให้กับเกษตรกรตำบลชะอม เพราะเป็นช่องทางออนไลน์สามารถที่จะติดต่อจากผู้ผลิตและผู้บริโภคได้โดยตรง แล้วพี่นันพอเราไปขายพอเราได้ GAP เราเอาไปขายที่ตลาดเกษตรกรออนไลน์ รายได้มากสุดของพี่นันคือกี่บาท
ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าๆถึง20,000สูงสุดครับผม
นอกจากนี้ตัวยังมีจุดประกายความคิดการทำบุฟเฟ่ทุเรียนภูเขาชะอมด้วย ถือว่าเป็นการนำการตลาดเข้ามาเพิ่มของการผลิต และยังรวมถึงการพัฒนาด้านบรรจุภัณฑ์ การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ด้านที่ 4 นะคะ การสร้างวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอม เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ที่ร่วมโครงการกับวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ จะมีทั้งหมด 15 ส่วน
และวิสาหกิจไม้ผลชะอม เป็นศูนย์เรียนรู้สพกเครือข่ายอำเภอแก่งคอยด้านไม้ผล ชะอมโมเดลด้านสุดท้ายคือด้านที่ 5 เราสร้าง smart farmer และสร้างทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง smart farmer เพื่อสืบทอดอาชีพการเกษตร และเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่ตำบลของเราและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ สามารถมาดูงานได้ ต้องบอกว่าทั้งหมด 5 ด้านนะคะ ตัวสามารถพัฒนาและยกระดับนะคะ มูลค่าสินค้าเกษตรเป็นธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตร เราสามารถบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีการบูรณาการทุกภาคส่วนทำให้เกษตรกรค่ะในพื้นที่ของเราได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ
มองการทำงานทุกอย่างแบบองค์รวม เชื่อมโยงการทำงาน และต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่ จนสามารถเปลี่ยนแปลง และเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรในพื้นที่
ให้ความรู้จุดประกายความคิดช่วยเหลือเกษตรกรกระตั้ว KT5 ฝากกดโหวตให้เกษตรตำบลคนสวยคนนี้ด้วยนะคะ